สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัตร นะครับก็ คนต้องตีลงไปทางหลวงหลวงพ่อป้องนะครับวัดหลุมดิน นะครับคือถ้าพูดถึง เนื้อเมฆพัตรเนี่ย นะครับที่อยู่ในชุดเบญจภาคีเนี่ย เบญจก็คือห้านะครับ ก็จะมีของหลวงปู่นาค นะครับเป็นพระปิดตามหาอุดหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐม นะครับ ปิดตามหาอุดหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม พระปิดตามหาอุดหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง จังหวัดนครปฐม นะครับ แล้วก็พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อป้อง วัดหลุมดิน จังหวัดราชบุรี นะครับแล้วก็ พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อชมวัดบางป่าจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็หลวงพ่อป้องท่านก็ ถามว่าก็ขึ้นทำเนียบมานะครับนะครับในการเป็น ในการสร้างพระ นะครับในการสร้างพระ ปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัตรเนี่ย นะครับชื่อเสียงท่านก็ไม่ธรรมดา นะครับ ในการสร้าง พระปิดตาเนื้อเมฆพัตรเนี่ย นะครับท่านก็จะใช้พวกแร่ธาตุต่างๆนี่แหละ นะครับหลายๆอย่างมาผสมกันไม่ว่าจะเป็นพวกทองแดงพวกทองเหลืองนะครับพวกตะกั่วพวกดีบุก นะครับพวกกำมะถันนะฮะแล้วก็เอามาผสมกันก็จะออกเป็นพวกดำๆเงาๆวาวๆนี่แหละฮะ นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อเมฆพัตร นะครับแล้วก็ ถามว่าดีไหมดีครับในการดูเมฆพัตรเราก็ดูพวกรอยย่นยุบของ พวกโซนเนื้อพระนะครับแล้วองค์นี้มีจานนะองค์นี้มีจาน นะครับ องค์นี้มีจาน นะฮะ พระได้เก่า นะครับ พระได้เก่าธรรมชาติ นะครับ ฉะนั้นนะครับ ในการสร้างพระของท่านเนี่ยก็ถือว่าถามว่าดีไหมดีครับ นะครับดี เป็นทั้งปิดตาปิดตาก็เด่นด้านเมตตาและก็มหาอุดก็ใส่เหนียวคงกระพันอยู่แล้ว นะครับ ก็ในยุคยุคนั้นนะครับถ้าเป็น ท่านจะสร้างพระอยู่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะได้รับพระปิดตามหาอุดถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะได้รับเป็นพระพิมพ์กีบบัว นะครับหลวงพ่อป้อง วัดหลุมดิน นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับคลิปนี้ก็ได้เป็นเนื้อเมฆพัตรมาให้ชมบ้าง นะครับเอาเนื้อเมฆพัตรมาให้ชมบ้าง นะครับบางท่านบอกหลวงปู่นาคหรือเปล่าหลวงปู่นาคท่านก็จะมีเอกลักษณ์ของท่านอีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับเนาะ นะครับแต่องค์นี้องค์นี้องค์นี้เป็นหลวงพ่อป้องฮะหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับ ผมดูเป็นหลวงพ่อป้องเนี่ย นะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ